ในส่วนของข้อที่ 9 นะครับ เขาบอกว่าฟังก์ชันเนี่ย f เนี่ยเขาบอกว่ามีค่าความจริงเป็นจำนวนจริงบวก เขาถามว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เจอคำว่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ทำไงนะ diff หนึ่งครั้งจับเท่ากับศูนย์ซึ่งพี่ diff เลย ตบเลยคนต่างตบได้เลยนะครับ diff หนึ่งครั้งจับเท่ากับศูนย์นะได้เป็นเท่าไหร่ครับ diff เป็นปะ อ่ะ
เป็น
เชิญเลยเชิญเลย กำลังตกลงมากำลังลดลงไปหนึ่งอ่ะได้เป็นเท่าไหร่ diff diff ที่พี่ diff diff
อ่า
ตอบเลย
ได้2x หรือ 3x กำลังสองอ่ะ
3x 2อือฮึ
แล้วก็ได้เป็น
6 ax
ax กำลัง 6ax เฉยๆแล้วก็ได้เป็น ลบ18ax
ลบ18 ax a กำลังสองแป๊บนึงลบ18 a กำลังสองนะ เราดูที่ตัวแปร x นะดูที่ตัวแปร x นะต้องดูที่ตัว
อ๋อ ได้ 18ax
ฮะเพราะว่าเรา diff เทียบตัวแปร x นะ โอเคต่อไป พี่จิวจับเท่ากับ0และหารอะไรหาร3ตลอดก่อนแล้วกันจัดรูปเนาะ x กำลัง3บวกด้วยอะไร 2ax ลบอะไร 6a กำลัง2ป่ะ
ครับ
รอก่อน เสร็จเรียบร้อยไหมเดี๋ยว
เรียบร้อย
โอเคครับ ต่อไปพี่จิวไหลต่อ ตัวต่อมาเขาบอกว่าอะไรครับหมิงเอ้ยเจเขาเอ้ยซันเขาบอกว่าค่าต่ำสุดค่าต่ำสุด แป๊บนึงนะตอนนี้พี่ติดสมการอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่ามีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์คือศูนย์คำว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เป็นศูนย์แปลว่าอะไร แก้สมการก่อนแปลว่าข้างบนอ่ะให้เขาเอาไปแทนค่า พอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวหนึ่งได้ศูนย์ซึ่งไอตัวนั้นแหละก็คือ เราเปลี่ยน f(x) อะตรงนี้เป็นศูนย์แทนเดี๋ยวเราแทนค่าก่อนเอาค่าต่ำสุดมาช่วยคิด แสดงว่าตรงนี้เดี๋ยวเราหามาก่อนก็คือจับเท่ากับศูนย์ก่อน จากตัวข้างบนนะหาจากตัวข้างบนได้เป็น x กำลัง3บวกอะไร 3ax กำลัง2ลบ 9a กำลัง2 x บวก5ครับ ทันไหม อ่ะรอ และคราวนี้เดี๋ยวพี่จิวต้องไปแยก factor ก่อน a ของเราเป็นจำนวนจริงบวกเขาย้ำมาแล้วเดี๋ยวพี่แยก2วงเล็บก่อนก็ได้ก้อนบน x กับ x แยกแบบมันติดตัวแปร a x อยู่ใช่ปะงั้นก็มองเป็นตัวแปรเลย ได้เป็นเท่าไหร่นะลบกับลบ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง ต้องเป็นอะไรอ่ะ a a ทั้งคู่แน่ๆละแยกกัน6เกิดจากอะไรอ่ะ6 เกิดจากอะไรที่
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราใช้อะไรนะ เราใช้10แป๊บนึงนะไม่ใช่18ดิต้องเป็น9ดิพี่ขอโทษที เพราะว่ามันตบลงมาตรงนี้ต้องเป็น 9a โทษที ต้องเป็น9เฉยๆถ้าเป็น9ตรงนี้หาร3เหลือ3โอเค ต้องเป็นบวก3ลบ1โอเค เดี๋ยวอันนี้พี่ขอเก็บไว้ก่อนละกันพี่เอาไปเขียนอีกฝั่งหนึ่งให้ เมื่อกี้จับเท่ากับ0ละจับแต่ละก้อนเท่ากับ0ได้เป็นอะไร x เท่ากับ a กับลบ 3a แต่ a เขาบอกเป็นจำนวนจริงบวกคำว่าจำนวนจริงบวกแปลว่าอะไรเอาแต่ค่าที่เป็น ฝั่งบวกนะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เวลาจดก่อน
โอเค
ต่อมาพอพี่จิวได้ละ มี a กับ 3a แต่เขาบอกว่าจำนวนจริงบวกสมมติเป็นเลขอะไรเลข1ก่อนก็ได้ วาดช่วงก่อนถ้าเป็นเลข1ก็ได้ว่าอะไรบ้าง
หนึ่ง
ติดลบ 3a ก่อนแล้วค่อย
สาม
a ถูกไหมเราก็อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆไม่ต้องเยอะ
ครับ
ต่อมากันดูที่กำลังสูงสุดกำลังสูงสุดเป็นกำลังอะไรกำลัง3กำลัง3เป็นบวกเริ่มจากขวา
บวกครับ
บวกลบบวกแบบนี้เหมือนเดิม แล้วเราไล่ต่อ ถ้าจากบวกไปลบจำได้ไหมจากบวกไปลบจากซ้ายไปขวาจากบวกไปลบที่ติดกันจำได้ไหมพี่เคยสอนว่าไงเป็นอะไรนะสูงสุดหรือต่ำสุดจำได้ปะ
จากบวกไปลบ เริ่มสูงสุด
เป็นอะไรนะ
มันเริ่มจากสูงสุดครับมันเป็น
เป็น ใช่ต้องเป็นสูงสุดก่อนถูกต้องเพราะว่าจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแปลว่ามันกำลังจะลง แต่ตรงนี้คือต่ำแล้วโจทย์ใบ้คำว่าอะไรนะเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ต่ำสุดเนี่ยนะ a มีค่าเท่าไหร่แปลว่าโจทย์ถามหา a เนี่ยเขาถามมาให้ละค่าต่ำสุดอยู่ที่0ใช่ไหม งั้นแปลว่าเราแทนค่าแล้วแปลว่าเราจากโจทย์นะข้างบนเปลี่ยน x เป็น a เนี่ยแทนลงไป แทน x เท่ากับ a โอเค เพราะฉะนั้นพี่จุก็เลยได้ละ a กำลัง3บวกด้วยเลยนะ 3a กำลัง3เปลี่ยน x เป็น a นะ ลบเปลี่ยน x เป็น a ได้ลบ 9a กำลัง3บวก 5a เปลี่ยน x เป็น a พี่จุจะได้คำตอบแล้วครับ ได้ไหมลอง มันน่าจะได้ติดลบมั้ง ถ้าติดลบก็เดี๋ยวเราดึงตัวลงก่อนก็ได้ แต่ a มันบอกบังคับว่าเป็นจำนวนจริงบวก แปลว่าเดี๋ยวมันน่าจะอย่างเงี้ย เราดึงศูนย์ดึงตัวร่วมออก ดึง a ออกก่อนก็ได้ ตรงนี้พี่จิวได้เป็นอะไรอ่ะได้4ได้4ได้ลบ 5a กำลัง 3บวก 5
สาม บวก 5a
เพราะฉะนั้นพี่ดึง 5a ออก พี่ได้อะไรลบ a กำลัง2บวก1ปะ
ครับ
จับแต่ละก้อนเท่ากับ0แปลว่า a ได้0หาร5ได้0 0ใช้ไม่ได้ เพราะเขาบอกว่า a เป็นจำนวนจริงบวก a เป็นจำนวนจริงบวก โอเคนะครับ ต่อมาอีกก้อนหนึ่ง0เท่ากับอะไรนะลบ a กำลัง2บวก1ย้ายข้างครับ a กำลัง2ได้1ซึ่งถ้า a กำลัง2ได้1แปลว่า a เดียวได้อะไรได้1กับลบ1แต่ a ติดลบไม่ได้ ก็เลยตอบบวก1ครับ อ่ะคำตอบจะประมาณนี้ คำตอบจะประมาณนี้ครับ โอเค